ช็อกนิวยอร์ก นักศึกษาสาวไทยโดน ชก กรีดหน้า ปล้นกลางเมือง สะเทือนใจทั้งประเทศ ช็อกกลางนิวยอร์ก นักศึกษาสาวไทยวัย ยี่สิบหก ถูกชก กรีดหน้า ปล้นทรัพย์กลางเมืองใหญ่ สังคมไทยสะเทือนใจ เรียกร้องความปลอดภัยให้คนไทยในต่างแดน ข่าวร้อนที่สะเทือนมหานครนิวยอร์ก เมืองที่ขึ้นชื่อว่าไม่เคยหลับใหล กลับกลายเป็นฉากแห่งความโหดร้าย เมื่อหญิงสาวชาวไทยวัย ยี่สิบหก ปี ถูกทำร้ายร่างกายอย่างเหี้ยมโหด กลางเมืองใหญ่ ก่อนถูกปล้นทรัพย์แบบไร้ความปราณี เหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญนี้ไม่ได้เกิดในที่เปลี่ยวห่างไกล แต่เกิดขึ้นในย่านที่ผู้คนพลุกพล่าน และนั่นทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า เรายังจะปลอดภัยแค่ไหนเมื่อต้องอยู่ต่างประเทศ นาทีชีวิต ชกแรง กรีดหน้า กลางถนน แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่า เหยื่อเป็นนักศึกษาสาวไทยที่กำลังศึกษาในสหรัฐ เหตุเกิดเมื่อสามารถระบุวันเวลาได้ บริเวณสามารถใส่ย่าน เช่น ไชน่าทาวน์ มิดทาวน์แมนฮัตตันได้ ขณะที่เธอกำลังเดินทางกลับที่พัก คนร้ายซึ่งเป็นชายไม่ทราบชื่อ ได้พุ่งเข้าทำร้ายทันที ชกเข้าที่ใบหน้าอย่างแรง ใช้ของมีคม กรีดใบหน้าทิ้งรอยแผลฉกรรจ์ จากนั้นชิงเอาทรัพย์สินทั้งหมด กระเป๋า โทรศัพท์ เงินสด เธอล้มลงในสภาพไร้แรง ไร้ของ และไร้สติ ด้วยความตกใจสุดขีด หลังเกิดเหตุตำรวจท้องถิ่นรีบเข้าพื้นที่ และพาส่งโรงพยาบาลทันที ขณะนี้เธออยู่ในอาการปลอดภัยแล้ว แต่มีบาดแผลลึกบริเวณใบหน้า และต้องเข้ารับการดูแลด้านจิตใจอย่างเร่งด่วน เสียงสะท้อนจากคนไทย ใครจะปกป้องพวกเรา ข่าวนี้ไม่เพียงแต่สะเทือนใจครอบครัวของเธอเท่านั้น แต่ยังสร้างความหวาดกลัวในหมู่คนไทยทั่วสหรัฐและต่างประเทศอีกนับไม่ถ้วน คนไทยหลายคนออกมาเรียกร้องให้สถานกงสุลใหญ่ไทยในนิวยอร์กเร่งประสานงานช่วยเหลือผู้เสียหายทันที พร้อมทั้งขอให้มีมาตรการป้องกัน ดูแลความปลอดภัยนักเรียนไทยและแรงงานไทยในต่างแดนที่เสี่ยงอันตราย อุทาหรณ์แรง แค่เดินบนถนนก็อาจไม่ปลอดภัย แม้เหตุการณ์นี้จะดูเป็นอีกหนึ่งในหลายเคสอาชญากรรมของนิวยอร์ก แต่สำหรับคนไทยแล้วมันคือเสียงเตือนที่ดังขึ้นอีกครั้ง ให้ทุกคนที่อยู่ต่างแดนอย่าประมาทและมีสติอยู่เสมอ โดยเฉพาะยามเดินทางคนเดียวในที่สาธารณะ คุณคิดเห็นอย่างไร รัฐบาลไทยและสถานกงสุลควรเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยชาวไทยในต่างประเทศอย่างไร และจะช่วยให้คนไทยมีเครื่องมือป้องกันตัวเองในต่างแดนได้มากแค่ไหน